พาทัวร์ Worthgate School โรงเรียนประจำในเมือง Canterbury ที่นี่เป็นโรงเรียนที่เน้นการพัฒนานักเรียนในหลายด้าน ไม่ใช่แค่ด้านวิชาการ แต่ยังรวมถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตและอนาคต โรงเรียนมีระบบแนะแนวที่โดดเด่น นักเรียนจะได้รับการดูแลโดย personal tutors ที่ช่วยแนะนำและวางแผนเส้นทางการเรียนและมหาวิทยาลัยอย่างใกล้ชิด พร้อมกิจกรรม University Fairs ที่ให้นักเรียนได้พบตัวแทนมหาวิทยาลัยจากทั่วโลก เพื่อค้นหาเส้นทางที่ใช่ และเตรียมพร้อมในการวาง route map สำหรับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย Worthgate เปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกเส้นทางการศึกษาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น IB A-Levels หรือ University Foundation Program ทำให้นักเรียนสามารถปรับเส้นทางให้เหมาะกับตัวเองและความสนใจเฉพาะด้าน จุดเด่นของที่นี่เลยคือโอกาสในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำ นักเรียนของ Worthgate ได้เข้าหรือรับ offer จากมอดังๆใน UK เช่น University of St Andrews, Durham University, Imperial College London, UCL และอีกหลากหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำอื่นๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนมีการเตรียมนักเรียนให้พร้อมในการเข้าแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้นักเรียนหลายคนที่เรียนที่นี่ยังเลือกเรียนในสาขาที่มีการแข่งขันสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ กฎหมาย เศรษฐศาสตร์ แพทย์ และอีกหลากหลายมากๆ ไม่ว่าน้องๆ จะสนใจสาขาไหน โรงเรียนก็มีบุคลากรที่เก่งและพร้อมในทุกด้านที่น้องๆ ต้องการจริงๆ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคล และส่งเสริมให้ทุกคนสามารถสื่อสารและแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ Boarding House ของที่นี่ก็ดีไม่แพ้ที่อื่น มีระบบ House ที่ให้นักเรียนได้จัดการดูแลบริหารคะแนนประจำบ้าน โดยจะมีการจัดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลให้กับบ้านที่มีคะแนนสูงสุด บอกเลยว่าเหมือนใน Harry Potter มากๆ และที่นี่ยังมีการดูแลนักเรียนที่ดีเยี่ยม โรงเรียนมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องพักเดี่ยวและห้องน้ำในตัว มีพื้นที่ส่วนกลางสำหรับสังสรรค์และทำกิจกรรม มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล 24 ชั่วโมง มีอาหารให้ครบทุกมื้อ พื้นที่ในโรงเรียนทั้งหมดสามารถเดินเชื่อมจากหอพักได้ รวมถึงอยู่ใกล้ City Center นักเรียนสามารถใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนเพื่อไป hang out กับเพื่อนๆ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องทำการแจ้งโรงเรียนก่อนทุกครั้ง และโรงเรียนจะทำการมอนิเตอร์เพื่อให้นักเรียนกลับมาภายในเวลาที่กำหนด ใครที่สนใจไปเรียนต่อที่นี่ก็สามารถทักมาปรึกษาเราได้เลย